สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้องโลกนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังหลายอย่าง นับตั้งแต่โลกภายนอกมีกำลังจากธรรมชาติ แสงสว่าง กลไกทางธรรมชาติทุกอย่างที่พระสร้างขึ้นมา พลังน้ำและพลังอื่นๆ ส่วนคนเราก็เริ่มตั้งแต่พลังที่คนเราได้มาจากการมีร่างกาย และร่างกายก็ต้องการอาหาร การทานข้าว เราทานข้าวเราก็มีเรี่ยวแรง มีกำลังกายที่จะไปทำงาน จากนั้นเราก็ไปเรียนหนังสือ มีความรู้ มีสติปัญญาแจ่มใส เราก็มีกำลังสติปัญญาความรู้ เอาไว้ไปสร้างสรรค์ผลงานในชีวิตของเราแต่ละคน นอกจากกำลังกายปัญญาที่เรามีแล้ว คนเรายังต้องการกำลังใจอีกด้วย เราจึงต้องไปสร้างสรรค์กำลังใจของเราขึ้นมาด้วยหลายหนทาง ตั้งแต่การเป็นคนรู้จักมีความสุขในตนเองให้ได้ด้วยตัวเอง การเชื่อมั่นในคุณค่าของตัว ซึ่งเราก็ได้รับการประคบประหงมจากความสัมพันธ์ของคนรอบข้างที่เรามีมาแต่เกิด ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง และผู้คนในสังคมพี่น้อง แต่พี่น้องที่รัก ทั้งกำลังทางธรรมชาติเอ่ยกำลังกายของคนเราเอ่ยกำลังสติปัญญา หรือกำลังใจที่คนเรามีไว้ใช้เพื่อเอาตัวรอดในโลกใบนี้ เราพบความจริงว่าถึงเราจะมีความรู้ความสามารถ หรือมีกำลังใจเข้มแข็งกันมากแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายคนเราก็สู้กับความเป็นไปในชีวิตได้ ไม่สมบูรณ์ครบครันนัก เรายังมีวันท้อวันหมดกำลังใจ มีคนที่สู้ไม่ไหว และล้มหายตายจากไป โดยที่ไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นหายไปจากโลกนี้เมื่อไหร่ เขาก็ไม่ได้มาบอกเราว่าเขาหายไปเพราะอะไร ทำไมเขาถึงสู้ไม่ไหว เหลือไว้แต่คนที่ยังเห็นสู้ชีวิตกันอยู่ แล้วเราก็นึกไปว่าคนในโลกนี้สามารถจะสู้ชีวิตได้ด้วยกำลังกายใจปัญญา ทั้งที่จริงๆแล้ว ถ้าเอาแต่กำลังกายใจปัญญาของมนุษย์เท่านั้นพี่น้อง มีผู้คนล้มตายจากไปอย่างคนสิ้นหวัง ไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้ว แต่พี่น้องที่รัก ในจำนวนคนที่ต้องล้มหายตายจากเราไปนั้น ไม่ได้มีแต่คนที่จากไปอย่างคนสิ้นหวังพวกเดียว เพราะหวังพึ่งแต่กำลังกาย กำลังสติปัญญา และกำลังใจของตนเท่านั้น แต่ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ถึงแม้จะต้องล้มหายตายจากไป เหมือนคนกลุ่มแรกนั้นก็จริง แต่ยังคงเต็มไปด้วยพลังอีกอย่างหนึ่ง ที่ประคับประคองเขาไว้ให้อยู่กับความเป็นไปในชีวิตได้อย่างมีคุณค่า มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีความหวัง กำลังประการที่ 4 ที่คนกลุ่มนี้มีหล่อเลี้ยงในการใช้ชีวิตในโลกของเขา ก็คือกำลังความเชื่อไว้ใจในพระ พี่น้องที่รัก นิโคเดมัสถามพระเยซูเจ้าว่าคนเราจะเกิดใหม่ด้วยเดชะพระจิตเจ้าได้อย่างไร จะต้องเข้าไปเกิดในท้องแม่อีกครั้งหนึ่งหรือ แล้วมันจะเป็นไปได้หรือที่คนเราจะไปเกิดใหม่ในท้องแม่อย่างนั้นน่ะ คำถามของนิโคเดมัส เกิดมาจากความสงสัยในสิ่งที่พระเยซูเจ้าบอกกับเขาว่า คนเราจะพบความสุขในชีวิตมนุษย์นี้ได้ ก็ต่อเมื่อคนคนนั้นจะต้องเกิดมาจากเบื้องบน แล้วเขาก็เลยคิดแต่ทางรูปธรรมภายนอกที่จับต้องได้อย่างเดียวเท่านั้น ว่าจะต้องเกิดใหม่มาจากสวรรค์ คนเราถึงจะไปสวรรค์หรือมีความสุขอย่างสวรรค์ในชีวิตคนเราได้แต่พระเยซูเจ้าไม่ได้ทรงหมายถึงการจะต้องไปเกิดใหม่ที่เป็นรูปธรรมภายนอกอย่างนั้น พระองค์ทรงหมายถึงการเกิดใหม่ในความเชื่อไว้ใจ เราเชื่อไว้ใจว่าเราเกิดใหม่ในพระ เราเชื่อไว้ใจว่าพระจะทรงจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเรา มากกว่าแค่การจัดการของตัวเรากันเอง ด้วยกำลังกาย กำลังสติปัญญากำลังใจ3อย่างนั้นเท่านั้น แต่เราเชื่อในอย่างที่4นี้ด้วย ว่าพระจะทรงนำพาเรา ในการก้าวเดินไปในการใช้ชีวิตในโลกใบนี้ ด้วยหนทางอีกหนทางหนึ่ง ที่พิเศษกว่า3หนทางแรกของเรามนุษย์ ที่ก็ได้มาจากพระเหมือนกัน แต่มันเป็นความสามารถที่เรายึดเอาไว้เป็นของตัวเราเองเท่านั้น เรา ลืมไปว่าเราได้มาจากพระ เราก็เลย นึก ว่า จะอยู่ของเราเองคนเดียว ได้ นั่นแหละ คือ บาป กำเนิด ของเราละ เรายังไม่ได้ฝากความเชื่อวางใจไว้ในพระอีกชั้นหนึ่งด้วย ตามที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นหลายครั้ง เพียงด้วยกำลังกาย ใจ ปัญญาของคนเราที่เป็นแค่ตัวเรา มันจึงทำให้คนเราหมดหวังในชีวิตได้พี่น้อง เมื่อคนเราต้องเจอปัญหาที่เราไม่สามารถจะแก้ไขได้ และมันทำให้เรา ต้องล้มหายตายจากโลกนี้ไปอย่างคนสิ้นหวัง แต่สำหรับคนที่สู้อุตสาห์ออกแรงด้วยกำลังกายใจปัญญาที่พระมีให้ พร้อมๆกับใช้กำลังอีกอย่างหนึ่งที่มาจากความเชื่อไว้ใจในพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้น ถึงแม้ชีวิตในโลกแห่งบาปกำเนิดนี้ คนเรายังจะต้องล้มหายตายจาก ไปเหมือนกันก็จริง เพราะโลกนี้ไม่ใช่ที่อยู่ถาวรของคนเรา แต่เขาก็จะสามารถมีชีวิตอยู่ในโลกได้อย่างคนมี หวัง ไม่ต้องรู้สึกแพ้พ่ายต่อการที่ถูกโลกแห่งบาปกำเนิดนี้ มาแย่งชิงอะไรไปจากเขา เพราะเขาไม่สามารถจะใช้กำลังกายใจปัญญาสู้กับโลกนี้ได้ตามลำพัง แต่ด้วยกำลังความเชื่อไว้ใจในพระ เขาจึงยังรู้สึกได้ว่าชีวิตของเขายังคงมีความสุขที่อธิบายด้วยประสบการณ์อย่างมนุษย์ให้ใครเข้าใจไม่ได้ เป็นความสุขที่เขายังคงมีตัวตนหลงเหลืออยู่ ไม่ใช่ตายไปอย่างคนสิ้นหวังเหมือนคนอื่นที่ใช้แต่กำลังกายใจปัญญาของตนเท่านั้น เวลาที่คนเรามีความเชื่อไว้ใจในพระนะพี่น้อง มันทำให้คนเรายอมเข้าไปสิโรราบต่อโลกที่เราจำต้องไปเผชิญหน้า พี่น้อง เราสามารถจะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความอึดอัด ขัดเขิน ความไม่เต็มใจรับ การถูกปัญหาและผู้คนบังคับจิตใจของเราตลอดเวลา เรามีความรู้สึกอยากจะเลี่ยง อยากจะหนี อยากจะเอาตัวรอด อยากจะต่อสู้ อยากจะเอาชนะ ความรู้สึกทุกอย่างที่ในความเป็นไป ของคนที่ใช้กำลัง ของคนที่ใช้แต่กำลังสามอย่างแรกของตัวเรา คือกายใจปัญญา แต่เรายึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นของเรา เราเอาแต่น้ำใจของตัวเรา เรายังไม่ยอมเป็นเนื้อเดียวกันกับโลก และผู้คนที่ต้องการจะเอาชนะเรา เราจึงอยากจะสู้กับโลกและผู้คนเหล่านั้น แต่เมื่อเรามีอีกกำลังหนึ่งที่พิเศษที่สุด คือกำลังความเชื่อ ไว้ใจในพระ เราจึงยอมเข้าไปหาพระของเรา แล้วให้พระทรงนำทางเราแทนตัวเราที่จะใช้แต่กำลังกายใจปัญญาแต่ของเราฝ่ายเดียว เราก็เลยยอมเดินกลับเข้าไปหาโลก และผู้คนที่ตอนแรกเรามีแต่ใจขัดขืน ไม่อยากจะญาติดีกับโลกและผู้คน แต่มาบัดนี้ เพราะเราฝากตัวเราไว้กับพระแล้ว เราจึงเดินกลับเข้าไปหาโลก และผู้คนด้วยท่าทีใหม่ที่ไม่เหมือนเก่าเลย เรายอมที่จะเข้าไปสิโรราบต่อโลกและผู้คนเหล่านั้น เราเปลี่ยนท่าทีจากความแข็งกร้าว กลายเป็นท่าทีของความอ่อนโยนพี่น้อง เรายินดี พร้อมที่จะยอมรับการกระทำจากโลกและจากผู้คน ด้วยความสามารถที่จะรักตัวเองพอดีพอดี และรักคนอื่นๆได้ อย่างที่พระสอนเราแล้ว เพราะเรารู้ว่า เราไม่ต้องสู้โดยกำลังกายใจปัญญาของตัวเราเองเพียงคนเดียวอีกต่อไปพี่น้อง แต่เรามีพระที่ทรงรักเรา และรักโลกและรักคนเหล่านั้นทุกคนด้วย พระองค์ จะทรงคอยช่วยจัดการให้ทุกอย่างเข้ารูปเข้ารอยเข้าที่เข้าทางได้เอง เราก็แค่ทำในส่วนของเราเท่าที่เราจะทำได้ และที่เหลือ เราเชื่อไว้ใจในพระ ว่าจะทรงดูแล ให้ดีเองพี่น้อง ดูแลทุกอย่างให้ดีเอง พี่น้องที่รัก ซึ่ง ในโลกใบนี้ มีคนที่มีชีวิตอยู่ได้ด้วยกำลังความเชื่อไว้ใจในพระในแบบที่สี่นี้ พร้อมๆกับที่เขาก็ได้ออกแรงต่อสู้ของเขา อย่างเต็มที่ด้วยกำลังกายใจปัญญาสามอย่างเหมือนคนอื่นๆเขาเหมือนกัน มีคนเหล่านี้ มีคนแบบนี้ จำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะพี่น้อง เป็นการดำเนินชีวิตที่อธิบายให้ใครเข้าใจไม่ได้ ตัวเขาเองก็จะต้องยอมสูญเสียอะไรหลายอย่างในชีวิตของเขาไปเหมือนอย่างคนอื่น เพราะด้วยกำลังกายใจปัญญาของคนเรา เราไม่สามารถจะยื้อยุดให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างใจหวังของเราได้ และยิ่งถ้าเป็นคนคนนั้นเป็นคนที่ตั้งใจจะไม่ใช้กำลังกายใจปัญญา เพื่อจะไปเอารัดเอาเปรียบใครเขาด้วย เขาก็ยิ่งจะถูกคนอื่น เอาเปรียบเข้าไปใหญ่ ชีวิตก็จะยิ่งขาดทุน ไม่ทันคนอื่นเขา แต่ปรากฏว่าด้วยกำลังประการที่สี่ คือกำลังที่มาจากความเชื่อไว้ใจในพระเป็นเจ้าที่มองไม่เห็นของเขา ชีวิตที่ขาดทุน ชีวิตที่ถูกคนอื่นเอาเปรียบ ชีวิตที่ยังไงก็ต้องต่อสู้กับปัญหาไม่ได้อยู่ดีของคนเรา คนคนนี้กลับยังคงมีความรู้สึกว่าตัวเองยังคงอยู่ในสวรรค์กับพระเป็นเจ้าของเขาอยู่ได้ รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสวรรค์ตลอดเวลา มันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยพี่น้อง พระวรสารนักบุญยอห์น บทที่3ข้อ7ถึงข้อ15พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ